ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่บ้านหนองผือนะครับ เข้ามาเปลี่ยนแกนให้แม่นะครับ ต่อฤดูกาลนะครับ ระบบขัดแซมสามนะครับ ที่ผมมาทำไว้แล้วก็ต่อเข้าระบบบดเลย รำจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ละเอียดเลยในขั้นตอนเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้ถึงรอบเปลี่ยนแกนนะครับ ครับ เป็นงานรับจ้างนะครับ แล้วก็ใช้ทนๆ นะครับ นี่คือการทำงานเต็มระบบนะครับ ดูแกนนะครับ นี่นะครับ เครื่องนี้ยังไม่จัดชุดล็อกนะครับ แต่ว่าผมได้นำแหวนมาดันไว้นะครับ เพราะว่าแม่ยังไม่พร้อม ครับ ปกติแม่ใช้งานคล่องอยู่แล้วนะครับ ที่ผมมาสอนไว้นะครับ สีสองรอบนะครับ ไม่ต้องสีรอบเดียวนะครับ ถ้าจะได้เม็ดสวยๆ นะครับ หม่องนี้เนี่ย เกี่ยวแรกเนี่ยครับ ที่มันดันเนี่ยครับ มันเสียศูนย์เนี่ยครับ คือคันแม่นเฮาเฮ็ดเป็นชุดล็อกเนี่ย มันสิกินตั้งแต่พี้ได้ไป อันนี้มันทำงานตั้งแต่เกี่ยวนี้มาหาทางนี้ นี่แหละครับ คันบ่แม่นหน้าแป้นแซมสามกับแม่บ่สีสองรอบ คือยังคนนี่กับ โอ้ย มันเหมิดตะโดนแล้ว คันว่า คือตอนฤดูกาลได้เนาะแม่เนาะ เทียบปีกายนี่ก็ ปีกายนี่เฮาก็เปลี่ยนเทื่อหนึ่งเนาะ วันนี้นะครับ ผมจะกลับเข้าไปซ่อมที่ร้านอีกนะครับ แล้วก็จะออกมาโซนทุ่งฝนนะครับ สองสามเครื่องนะครับ ช่วงนี้นะครับ งานซ่อมเริ่มเข้าเยอะแล้วนะครับ ใกล้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ ใครที่อยากได้ หรือว่าอยากซ่อมนะครับ ก็ติดต่อจองมาก่อนนะครับ ภายในอุดร ผมเข้าซ่อมให้ได้นะครับ แต่ว่าต้องนัดวันนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าจะเข้าร้านนะครับ นัดวันผมก่อนนะครับ ผมจะได้วางคิวงานให้นะครับ ครับ ในระบบสีของเครื่องสีข้าวนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแกนใหม่ก็ได้เหมือนได้เครื่องใหม่นะครับ ขอแค่มอเตอร์มันทำงานเสถียรนะครับ แล้วก็ระบบลูกปืนนะครับ เนี่ยครับ ระบบขัดที่ดีนะครับ แม่ใช้มา 3 ปีละ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนสปริงนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ลูกค้าใช้แล้ว ลูกค้าคายออก นี่นะครับ ช่วงนี้เป็นข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ถ้าสีสองรอบ เม็ดมันต้องค่อยสิงามเนาะแม่เนาะ ถ้าเป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวใหม่นะครับ รอบแรกเราเอาให้เหมือนแม่เลย มันจะออกมายังไงช่างมัน รอบแรกไม่ขัดนะครับ แม่ยังไม่มีโถร่อนด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเราสี ถ้าเราเข้าใจระบบสีนะครับ แล้วก็ไม่เค้นเครื่องมากจนเกินไปนะครับ สีสองรอบกับรอบเดียว สองรอบเร็วกว่าเนาะ ต้องถามผู้ใช้ด้วยแม่ บางคนบ่เชื่อว่ามันเสียเวลาจังซี้นะ
สองรอบแล้ว สีรอบเดียวมันเป็นข้าวบ่สะอาด
แม่นครับ
สองรอบแล้ว เรื่องข้าวมันจะงาม ลองเฮ็ดแล้ว
ตะกี้ไผสิเชื่อผมอะครับ ว่าสีรอบ เพราะว่ามันเป็นระบบเบียด แฮงเฮาแหย่ มันแฮงอัน บางคนว่า อู้ มันช้าจังซี้นะ มันช้า มันเสียเวลา ตั้งแต่แท้สีรอบเดียวเสียเวลากว่าสองรอบ คือผมสีอยู่เฮือนคือกัน